สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ หากพูดถึงนักบาสที่ดีที่สุดในโลกณขณะนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงเลบรอนเจมส์สตีเฟนเคอร์รีหรือแม้แต่ลูก้าดอนชิชอ่ะจานิสเอตโตโปอีกคนนึง แต่ว่าทุกคนเนี่ยกลับลืมไปครับว่าโลกนี้เนี่ยมันมี kevin Durant อยู่นะเว้ย และด้วยความโหดของ kevin Durant นี่แหละครับ ก็เลยทำให้คู่ของเนสกับบัคเนี่ยมันเหงาครับท่านผู้ชมครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยบัคก็ sweep ไมอามี่ฮีทชนะแบบ สี่ศูนย์ เลยนะครับ เข้ามาสู่รอบ สอง ส่วนบรุกลินเนตเองก็เป็นตัวเต็งที่จะได้แชมป์ในปีนี้เหมือนกัน แฟนคลับทุกคนเนี่ยก็เลยคิดว่าโอ้โห คู่นี้มาเจอกันเนี่ยมันจะต้องสนุกราวกับพี่เสกโลโซโซโล่กีตาร์ปะทะอาจารย์แดงอย่างแน่นอน แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของบัคสู้มาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเกม หนึ่ง หรือว่าเกม สอง โดยเฉพาะในเกมที่ สอง นะครับที่ถูกทำแต้มขาดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อ แปดสิบหก ครับ ซึ่งคนที่ทำให้เป็นแบบนี้นั่นก็คือ kevin Durant นั่นเอง ที่ในวันนี้ครับเขาสามารถทำได้ถึง สามสิบสอง แต้ม จากการยิงทั้งหมด สิบแปด ครั้งลงไปถึง สิบสอง และท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องอะไรสำคัญที่สุดนี่ก็คือเรื่องของคนป้องกันนั่นก็คือจานิส อันเตโตคุมโปคนที่เคยได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ถึง สอง สมัยแถมยังได้รับรางวัล Defensive Player of the Year ในปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือปีที่แล้วนั่นเองโอ้โห พอเจอ เค ดี เท่านั้นแหละอีหาคุณรู้เป็นโลชิลิวโดนเล่นซะยับเลย
バカな。最強のコードを誇るドラゴンの盾が、黄金の血によって蘇った盾が。
และด้วยการที่สามารถต่อยทะลุโล่ชิลิวเอ้ยไม่ใช่ และด้วยการที่สามารถทำแต้มได้สุดยอดทะลุผ่านจานิส อันเตโตคุมโปได้แบบนี้นะครับทำให้หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะทางด้านของเคนดริกส์เพอร์กินนะครับได้ออกมาชื่นชม kevin Durant ครับว่าเขาเนี่ยคือสุดยอดผู้เล่นที่สามารถบุกได้ดีที่สุดตลอดกาลตั้งแต่ NBA เคยมีมาไม่ว่าจะเป็นโคบี้ไบรอันไมเคิลจอร์แดนคาริมอับดุลจาบาโอ้ยไม่มีใครสู้ kevin Durant เลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นด้วยครับ เพราะถ้าหากว่าท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ kevin Durant ครับไม่ว่าจะระยะใกล้ระยะไกลข้ามเข้าหาห่วงยิงสามแต้มคือได้หมดทุกอย่างเลยครับ และอันนี้ไม่ใช่เฉพาะในการเล่นส่วนตัวนะครับ เรื่องของการเล่นระบบทั้ง สอง แบบทั้งการเล่นระบบ spacing คือแบบจ่ายจ่ายมายิงยิงยิงแบบ Golden State Warrior หรือจะเป็นถือบอลเล่นเอง Isolation Hero Ball ก็สามารถทำได้หมดทุกแบบเลยครับ และที่บอกว่าอาจจะดีกับไมเคิลจอร์แดนเนี่ยอันนี้มันมีข้อเปรียบเทียบนะครับก็คือไมเคิลจอร์แดนเนี่ยสามารถทำแต้มได้ทุกระยะก็จริงครับ แต่สิ่งที่มันเชื่อดเฉือนกันนั่นก็คือเรื่องของการยิง สาม คะแนน และมีใครกล้าปฏิเสธหรือเปล่าครับว่า kevin Durant เนี่ยยิง สาม คะแนนไม่แม่น โอเค อาจจะไม่หวือหวาอะไรเท่ากับสตีเฟนเคอร์รีแต่ว่าถ้าหากว่าเราไปดูสถิตินะครับในฤดูกาลนี้ตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ย kevin Durant ยิง สาม แต้มลงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันนี้คือสูงมากๆแล้วนะแล้วตลอดในการเล่นอาชีพของเขาเนี่ยก็สูงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบการยิง สาม แต้มของเดเมียนลิลาร์ดกับทางด้านของสตีเฟนเคอร์รีเป็นแบบว่า rank S ใช่ไหมทางด้านของ kevin Durant ก็อยู่ประมาณ A ถึง A บวกกันเลย แต่ก็อย่างที่บอกไปนี่แหละครับถ้าหากว่าไปเปรียบเทียบเรื่องระยะอื่นๆเนี่ยเคอรี่ในการข้ามบอลก็อาจจะไม่สู้ เค ดี นะหรือแม้แต่ประสิทธิภาพในการยิง สอง แต้มเองก็ไม่ต่างอะไรจากโคบี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกระยะทุกอย่างในการทำแต้มของ kevin Durant เนี่ยมันคือโหดสัตว์มันคือแบบอยู่ในขั้นที่รุนแรงมากๆ เหมือนตอนที่ท่านผู้ชมรู้สึกไม่ค่อยสบายแล้วไป search Google น่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรแม่งคือมึงรุนแรงหมดมึงเป็นมะเร็ง อีสัตว์กูปวดหัวมึงเป็นมะเร็งกูเจ็บท้องเป็นมะเร็งอีเหี้ยมึงอะไรก็มะเร็งคือแบบ what the fuck และด้วยความที่รุนแรงราวกับโรคร้ายใน Google นะครับทางด้านของนักข่าวเนี่ยก็เลยไปถาม kevin Durant ครับว่า เอ๊เมื่อ สอง ปีก่อนเนี่ยคุณเคยคิดไหมว่าจะสามารถกลับมาเล่นได้ดีขนาดนี้ คือถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับตัว kevin Durant เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นร้อยหวายครับในรอบชิง final ตอนที่ Golden State Warriors เจอกับทางด้านของ Toronto Raptors เนาะดูภาพกันแล้วกันนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่เจ็บเอ็นร้อยหวายหรือว่า เอ ซี แอล นะครับพวกนักกีฬาที่เจ็บพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่สามารถที่จะเรียกฟอร์มของตัวเองกลับคืนมาได้นะครับเพราะมันเป็นอาการบาดเจ็บที่แบบว่ารุนแรงมากมีผลกับนักกีฬาอย่างมาก แต่ kevin Durant สามารถกลับมาเล่นได้แบบว่า top form ขนาดนี้เนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เลยถามเหมือนกับว่าคุณเคยคิดไหมว่าจะสามารถกลับมาเล่นได้ดีขนาดนี้อีกครั้งไหมซึ่งตัว kevin Durant นะครับก็ตอบแบบ swag สไตล์ทักษิณว่าใช่สิฉันจะต้องกลับมาเก่งอย่างแน่นอน คุณจะถามแบบนี้จริง ๆ หรือ คุณอยากให้ผมตอบว่าอะไร ก็ใช่สิแน่นอน ผมจะต้องกลับมาเก่งให้ได้สองปีที่แล้วนี้ผมคิดเสมอว่าจะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ไปฝึกซ้อมแล้วก็ดูเทปการแข่งขัน แล้วก็คิดอยู่เสมอว่า เอ๊ะเรานี่จะเก่งขึ้นได้ยังไงนะ นี่เลยครับมึงพูดใต้ทำไมเนี่ย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับด้วยวิธีคิดแบบนี้เลยครับทำให้ kevin Durant เนี่ยสามารถที่จะ comeback เรียกความเก่งของตัวเองกลับคืนมาได้ครับ ซึ่งมันก็น่าคิดนะครับท่านผู้ชมครับว่าถ้าหากว่าณตอนนั้น kevin Durant ไม่เจ็บเอ็นร้อยหวายซะก่อนแล้วเราก็ Golden State Warriors อาจจะได้อีกแชมป์หนึ่งก็เป็นไปได้ครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไง และสำหรับท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นว่าอย่างไรครับ คิดว่า kevin Durant คือผู้เล่นที่บุกเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA เท่าที่เคยมีมา แบบที่เคนเนธเพอร์กินคิด และผมคิดหรือเปล่าครับ มาพูดถึงอีกหนึ่งคนที่มีผลกับเกมนี้อย่างมากอย่างเบรกกิฟฟินกันหน่อยดีกว่านะครับ ที่ตัวเขาเนี่ยรับหน้าที่เป็นตัวป้องกันให้กับทีมอย่างดีเยี่ยมครับ ตรงนี้นะครับโจแฮร์ริสเนี่ยออกมาบอกเลยนะครับว่าการที่มีเบรกกิฟฟินแล้วก็บรูซบราวน์นะครับอันนี้เป็นแบบว่าเด็กใหม่ที่เน้นเกมป้องกันเหมือนกันนะ การมี สอง คนนี้เนี่ยทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นมากครับ โดยเฉพาะกับเบรกกิฟฟินครับเขาไม่เชื่อเลยครับว่าเบรกกิฟฟินถึงแม้ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นเก่าแล้วเป็นพวกที่แบบเป็นผู้เล่นที่มีอายุเยอะแล้วเนี่ยแต่ก็ยังแบบว่าตั้งใจเก็บทุก play เอาทุกเม็ดเลย โดยเฉพาะจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย คุณมั่นใจได้เลยว่าเบรกกิฟฟินเนี่ยจะต้องเก็บบอลให้คุณได้อย่างแน่นอน และด้วยความตั้งใจของเบรกกิฟฟินแบบนี้เลยครับ ก็เลยทำให้จานิสนอมโปเนี่ยจากค่าเฉลี่ยในการเจอบรุกลินเน็ตในฤดูกาลปกตินะครับสามเกมที่เจอกันเนี่ยลดลงมาจาก สามสิบเก้าจุดเจ็ด แต้มเหลือเพียงแค่ สิบแปด แต้มเท่านั้นครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่เบรกกิฟฟินตั้งใจเล่นขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะช่วยทีมหรือว่าหมั่นไส้ครอบครัวอันเตโตคอมโปกันแน่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับในเกมที่หนึ่งครับถึงแม้ว่ารูปเกมจะดูไม่ค่อยมีอะไรแล้วแต่เบรกกิฟฟินเนี่ยก็ไปฟาวใส่ธานาซิสแอนเตโตคอมโปนะครับพี่ชายของจานิสเนี่ยล้มลงไปครับแถมเนี่ยยังเดินก้าวข้ามตัวธานาซิสอีกนะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาน่ะโดน technical แล้วพอมาในเกมที่ สอง นี้นะครับท่านผู้ชมครับเบรกกิฟฟินเองก็สามารถที่จะ dunk อัดหน้าจานิสแอนเตโตคอมโปได้อีกเหมือนกัน
And Brook
Blake Griffin has found the found the youth here.
โอ้ยมันสะใจจริงๆเลย ถามว่าทำไมเบลค กริฟฟินต้องทำขนาดนี้ เพราะถ้าหากว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สอง ปีก่อนนะครับ ตอนที่เบลค กริฟฟินอยู่ที่ดีทรอยต์พิสตันเนี่ย ตัวเบลค กริฟฟินกับจานิส เอนโบเนี่ยเขามีเรื่องกันครับ ก็คือปะทะกันในสนามนั่นแหละ แล้วทีนี้ครับเบลค กริฟฟินก็ไปตีแม่งเอ้ยเอาดิซึ่งพอตัวยานิสยิงลูกโทษนะครับเบลค กริฟฟินก็ตะโกนในสนามว่ามันยิงลูกโทษไม่ลงหรอกมันยิงไม่ได้หรอกเว้ยแต่เสือกในตอนนั้นเนี่ยจานิสเสือกยิงลูกโทษลงทั้งสองลูกเลยครับแล้วหันหน้าไปมองเบลค กริฟฟินแล้วตัวยานิสเองยังให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าที่เบลค กริฟฟินเล่นแรงขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาเล่นไม่สู้ผมครับประมาณว่าแบบพยายามจะเล่นแรงให้ผมนะออกจากเกม แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ทำไม่ได้แบบอู้แบบพูดแบบจิกกัดเล็กๆน้อยๆคือจริงๆมันเป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสทำให้เบลค กริฟฟินได้ comeback ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ต้องอดสูโดนถมถุยมานานตอนที่อยู่ดีทรอยต์พิสตันพอได้เอาคืนเนี่ยเบลค กริฟฟินก็เลยเอาใหญ่เลยครับอันนี้มองในมุมของปัญหา personal ส่วนตัวนะครับแต่ถ้าหากว่ามองในอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เบลค กริฟฟินเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะแข่งรอบเพลย์ออฟอีกนะครับว่าหน้าที่ของเขาในทีมบรุกลินเนตเนี่ยคือเป็นตัวชนครับคือเขากลับมาปะทะอย่างเดียวเลยครับคือไม่ใช่กะมาแบบปะทะแบบเล่นแรงแบบนั้นนะตัวเบลค กริฟฟินเนี่ยบอกว่าในทีมตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งตัว scorer นะครับมีตัวแบบเป็น playmaker ตัวยิงสามแต้มอะไรครบหมดแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ทีมบรุกลินเนตขาดก็คือตัวที่ต้องการแบบมาปะทะมาเก็บแบบตัวเก็บ rebound หรือว่าตัวแบบเล่นจังหวะ hustle ก็คือแบบแบบเล่นลูกขยันน่ะเล่นแบบลูกแบบว่าต้องแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ยทีมยังขาดตัวนั้นอยู่ ซึ่งตัวเบลค กริฟฟินเองก็น้อมรับหน้าที่นั้นครับเพราะเขารู้ตัวดีว่าจะให้เขาไปเป็น playmaker แบบเจมส์ฮาร์เดนก็คงไม่ได้จะให้ไปทำแต้มสู้ไคลี่หรือว่าเคดีก็คงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทีมเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบที่ครบเหมือนกัน แล้วยิ่งกับเพลย์ออฟแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับกับเกมที่มันหนักขึ้นแบบนี้เนี่ยตัวปะทะอย่างเบลค กริฟฟินเนี่ยก็เหมาะสมทีเดียวครับแต่ว่าก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเบลค กริฟฟินเนี่ยจะสามารถ comeback เล่นได้ดีขนาดนี้นะครับเพราะว่าตอนที่อยู่ดีทรอยต์พิสตันเนี่ยเขาเหมือนกับว่าทุกคนมองว่าเบลค กริฟฟินเนี่ยหมดไฟไปแล้วครับเล่นไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่เคยแทบจะไม่ dunk เลย แต่พอมาอยู่บรุกลินเนตเหมือนแบบปลุกไฟเร้าใจโอ้ยมันซาบซ่านะ
Some yeah.
In the season, but now oh!
Yeah.
Played in this series. Great ball.
Jump over cars. You know, this is not
fifty-six at halftime.
nice pass by Bruce Brown.
ทีมก็เล่นดีจ่ายไปใครก็ทำแต้มได้ มันก็มีกำลังใจในการเล่นครับ เขาก็เลยล้อกันในอินเทอร์เน็ตครับว่าโอ้โหเบลค กริฟฟินตอนมึงอยู่ดีทรอยต์พิสตันนี่มึงเล่นอย่างกับคนขาเป๋พอไอ้เฮ้ มาเล่นกับบรุกลินเนตเนี่ยโอ้โหมึงน่ะโหจัง แล้วสิ่งที่มันน่าเจ็บปวดที่สุดของดีทรอยต์พิสตันท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าคืออะไร นั่นก็คือเรื่องของค่าตัว คือก่อนหน้านี้เนี่ยดีทรอยต์พิสตันต้องจ่ายค่าตัวให้เบลค กริฟฟินประมาณ สามสิบ ล้านเหรียญต่อปีครับอ่ะแล้วทีนี้เบลค กริฟฟินมันเล่นเหงาใช่ไหมทีมดีทรอยต์พิสตันก็บอกโอเคงั้นกูตัดสินใจ buyout ก็ได้คือเซ็นสัญญาให้มึงนะออกไปจากทีมโอเคทีมเนี่ยจะยังจ่ายเงินให้เบลค กริฟฟินอยู่นะแต่ว่าไม่ต้องมาเล่นให้ทีมกูแล้ว เพื่อที่จะแบบว่าเพิ่ม cap salary cap นะครับไปไปจ้างคนอื่นเข้ามาเสริมทีมได้ ซึ่งทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้นะครับตัวดีทรอยต์พิสตันยังคงต้องจ่ายค่าตัวให้เบลค กริฟฟินสูงถึง สาม สิบสองจุดหก ล้านเหรียญและในฤดูกาลหน้าต้องจ่ายอีก ยี่สิบเก้า ล้านเหรียญครับในขณะที่ทางด้านของบรูคลินเน็ตพอมาในปีนี้คือเบลค กริฟฟินแบบเซ็น buyout ไปแล้วใช่ไหมแล้วมันเข้ากับบรูคลินเน็ตใช่ไหมบรูคลินเน็ตเนี่ยจ่ายเงินขั้นต่ำให้กับเบลค กริฟฟินเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญครับท่านผู้ชมครับโอ้โหถูกเหี้ยถูกอย่างกับโปร Disney Plus ของ เอ ไอ เอส มึงแม่งคือแบบถูกซัดแล้วได้ผลงานดีขนาดนี้โอ้โหนี่แหละครับเขาถึงว่าแข่งบุญแข่งพายวาสนากันได้แต่แข่งอะไรก็แข่งไม่ได้เอากูพูดมั่วไปหมดแล้วเนี่ยแข่งบุญแข่งวาสนาน่ะแข่งไม่ได้เฮ้ยอะไรช่างแม่งมึงเข้าใจที่กูเข้าใจอยู่ใช่ไหมเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆว่าดีทรอยต์พิสตันต้องจ่ายเงินให้กับเบลค กริฟฟินอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นแล้วก็ตามเพราะว่าสัญญา buyout แต่บรูคลินเน็ตเนี่ยจ่ายแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญแต่ได้ผลงานที่ยอดเยี่ยมเออถ้ากูพูดแค่นี้แต่แรกก็ก็จบแล้วใช่ไหมสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับท่านผู้ชมครับให้สมกับชื่อคลิปนี้คือนักบาสที่ดีที่สุดในโลกซึ่งถ้าหากพูดถึงประโยคนี้แล้วเราก็ตัวเลบรอนเจมส์ก็สมควรอยู่ในนั้นครับและตัวเขาเองก็ได้ออกมาโพสต์ลงใน ไอ จี นะครับเป็นหนังอันนี้ผมจำไม่ได้เรื่อง Gladiator หรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วมันเป็นข้อความในหนังที่ตัวเอกในเรื่องนะครับพูดแบบว่าสักวันฉันจะมาเอาคืนไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหนเป็นสัญญาณตอบว่าเดี๋ยวฤดูกาลหน้ามึงเจอกูแน่ <laughs> และหนึ่งคู่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือคู่ของเดนเวอร์นักเก็ตกับฟีนิกซ์ซันส์ครับ